สวัสดีครับ ตลาดหุ้นวันสุดท้ายก่อนจะหยุดคริสต์มาสวันที่ 24 ธันวาคม 2025 นี่ปิดบวกกันสวยเลยนะครับทำสถิติใหม่กันทั่วหน้าเลย ดูเผินๆนี่เหมือนซานต้ามาแจกของขวัญให้นักลงทุนทุกคนเลย แต่พอเราลองเข้าไปแกะกล่องของขวัญชิ้นนี้ดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าข้างในมันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย วันนี้เราจะมาคุ้ยแคะแกะเกากันครับ เรามีข้อมูลอยู่เต็มมือเลยครับ ทั้งจาก Investopedia Bloomberg แล้วก็ Yahoo Finance เป้าหมายของเราวันนี้คือการมองทะลุตัวเลขเขียวๆบนหน้าจอ แล้วไปทำความเข้าใจเรื่องราวเบื้องหลัง ว่าจริง ๆ แล้วมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับทิศทางของเศรษฐกิจและตลาดในปี 2026 ที่กำลังจะมาถึง มาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลย ดัชนีหลักๆของสหรัฐเนี่ยปิดบวกทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ ดาวโจนส์บวกไป 0.6%ส่วน S&P 500 ก็บวกไป 0.3%นี่คือปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 5 แล้วนะครับ บรรยากาศดูจะแฮปปี้กันมากเลย
ใช่ค่ะ บรรยากาศแบบนี้มันเข้าสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกกันติดปากว่า Santa Claus Rally เป๊ะๆเลย
อ๋อ Santa Claus Rally
ค่ะ ซึ่งมันคือแนวโน้มในอดีต ที่ตลาดมักจะคึกคักเป็นพิเศษในช่วง 5 วันทำการสุดท้ายของปี บวกกับ 2 วันแรกของปีใหม่ สถิติย้อนหลังเนี่ยนะคะ ผลตอบแทนเฉลี่ยช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 1.3%
โอ้โห
ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยสำหรับช่วงเวลาแค่สัปดาห์เดียวค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยครับ คือผมได้ยินเรื่องนี้มาทุกปีนะ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าในยุคที่ตลาดขับเคลื่อนด้วยอัลกอริทึม มีนักลงทุนรายย่อยเข้ามาเต็มไปหมด แถมยังมีโซเชียลมีเดียมาเกี่ยวอีก ปรากฏการณ์ที่เกิดจากอารมณ์หรือบรรยากาศแบบนี้มันยังใช้ได้จริงอยู่หรอครับ หรือมันมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะมันมี 2 ทฤษฎีหลักๆ ที่เขาถกเถียงกันอยู่ ทฤษฎีแรกก็คือเรื่องจิตวิทยาหมู่แบบที่คุณว่าเลย คือทุกคนอยู่ในโหมดเฉลิมฉลอง มีความสุข มุมมองบวกก็เลยพร้อมจะซื้อมากกว่าขาย แต่อีกทฤษฎีหนึ่งที่นักวิเคราะห์ให้น้ำหนักมากกว่า คือเรื่องสภาพคล่องในตลาดที่น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
อ๋อ หมายถึงเพราะว่าพวกผู้จัดการกองทุนใหญ่ ๆ หรือนักลงทุนสถาบันเขาพากันไปเที่ยวหยุดยาวกันหมดแล้ว
ถูกต้องค่ะ พอผู้เล่นรายใหญ่ไม่อยู่volume trade มันก็จะเบาบางลง ตลาดก็เลยเหมือนถูกขับเคลื่อนด้วยแรงซื้อของนักลงทุนรายย่อยเป็นหลัก ซึ่งกลุ่มนี้มักจะมีแนวโน้มเป็นกระทิงหรือมองบวกมากกว่า แต่จุดที่ต้องระวังที่คุณพูดถึงก็คือ พอสภาพคล่องน้อยเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมนะ
อือฮึ
ตลาดมันผันผวนได้ง่ายกว่าปกติ แค่มีแรงซื้อหรือแรงขายก้อนไม่ใหญ่มากเข้ามา ก็สามารถลากดัชนีขึ้น หรือทุบลงแรงๆได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่มันขึ้นมา 5 วันติดก็ถือว่าน่าประทับใจ แต่ก็ต้องจับตาดูให้ดีค่ะ
เข้าใจเลยครับ และดูเหมือนว่าความเชื่อมั่นนี้ไม่ได้อยู่แค่ในตลาดหุ้นอย่างเดียวนะครับ สินทรัพย์อย่างทองคำกับแร่เงินก็พุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่เป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน ราคาทองคำนี่ไปไกลถึง 4,555 ดอลลาร์แล้ว ในขณะที่bond yield 10 ปีกลับลดลงเหลือ 4.13%มันดูเหมือนนักลงทุนกำลังเดิมพันว่าเศรษฐกิจกำลังจะชะลอตัวจนธนาคารกลางต้องกลับมาผ่อนคลายนโยบายหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดตอนนี้เลย ตลาดกำลังมองข้ามช็อตไปถึงปีหน้า และส่งสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขาเชื่อว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะต้องเริ่มลดอัตราดอกเบี้ย การที่ทองคำขึ้นแรงพร้อมกับ bond yield ที่ลดลง มันคือการบอกว่านักลงทุนมองว่าดอกเบี้ยน่าจะถึงจุดสูงสุดไปแล้ว และกำลังจะเข้าสู่วัฏจักรดอกเบี้ยขาลง ซึ่งเรื่องนี้ก็ไปเชื่อมโยงกับอีกประเด็นการเมืองที่สำคัญมากในปี 2026 ค่ะ
หมายถึงวาระการดำรงตำแหน่งประธานเฟดของเจอโรม พาวเวลที่จะหมดลงในเดือนพฤษภาคม 2026 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่ตลาดจับตามองอย่างใกล้ชิดเลย เพราะมันจะเปิดทางให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สามารถเสนอชื่อประธานเฟดคนใหม่ได้
อือหือ
ซึ่งก็มีการคาดการณ์กันไปต่างๆ นานา ว่าคนที่จะมาแทนอาจจะมีแนวคิดที่ผ่อนคลายทางการเงิน หรือเป็นสายพิราบมากกว่าคุณพาวเวล ตอนนี้ก็เริ่มมีชื่อของเควินแฮสเซตอดีตที่ปรึกษาเศรษฐกิจทำเนียบขาวลอยมาเป็นตัวเต็งแล้ว
โอ้โห
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะส่งผลกระทบมหาศาลต่อทิศทางนโยบายการเงินของโลกไปอีกหลายปีเลยค่ะ
ความไม่แน่นอนเรื่องนโยบายของเฟดนี่เอง ที่ทำให้นักลงทุนต้องมองหาแหล่งเติบโตอื่น ๆ ที่พอจะคาดการณ์ได้ชัดเจนกว่า และมันก็พาเรามาถึงธีมการลงทุนที่ใหญ่ที่สุดแห่งปี นั่นก็คือ AI แต่ดูเหมือนว่าเรื่องราวของ AI ในตอนนี้มันซับซ้อนขึ้นเยอะเลย ไม่ได้มีแต่ด้านบวกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าช่วงฮันนีมูนของ AI ได้จบลงแล้ว ตอนนี้ตลาดเริ่มถามคำถามที่ยากขึ้น เริ่มมองหาผู้ชนะและผู้แพ้ที่แท้จริง
เรามาเริ่มจากฝั่งที่ยังดูสดใสกันก่อนดีกว่าครับ นั่นคือกระแส IPO ที่มี AI เป็นตัวขับเคลื่อน ล่าสุดก็มี Motive Technologies บริษัทซอฟต์แวร์จัดการยานพาหนะด้วย AI ที่มี Google หนุนหลังอยู่ ได้ยื่นเอกสารเตรียมจะเข้าตลาดหุ้นแล้ว ดูจากตัวเลขก็น่าสนใจมาก รายได้โต 22%แถมยังบอกว่าเทคโนโลยีของเขาช่วยป้องกันอุบัติเหตุได้เป็นแสนครั้ง
การเคลื่อนไหวของ Motive นี่เป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเองค่ะ ทาง Renaissance Capital คาดการณ์ว่าปี 2026 จะเป็นปีทองของตลาด IPO เลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
X OpenAI หรือ Meta Anthropic
อืม
ซึ่งถ้าบริษัทพวกนี้เข้าตลาดจริง ๆ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของตลาดหุ้นไปเลยค่ะ
ตรงนี้แหละครับที่มันเริ่มน่าสนใจจริง ๆ เพราะในขณะที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับ IPO น้องใหม่ ก็มีข่าวที่น่ากังวลออกมาจากฝั่งฮาร์ดแวร์ เมื่อ Nvidia ประกาศหยุดทดสอบกระบวนการผลิตชิป 18A ของ Intel เรื่องนี้มันดูเหมือนจะเป็นแค่ข่าวเล็กๆ แต่จริง ๆ แล้วมันส่งผลกระทบเยอะกว่าที่คิดใช่ไหมครับ
มากกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ เราต้องเข้าใจก่อนว่า 18A นี่เปรียบเสมือนความหวังสูงสุดของ Intel
ครับ
ในการที่จะกลับมาทวงบัลลังก์ผู้นำเทคโนโลยีการผลิตชิปคืนจากคู่แข่งอย่าง TSMC การที่ Intel จะประสบความสำเร็จในธุรกิจรับจ้างผลิตชิป หรือ Foundry ได้ พวกเขาจำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากลูกค้ารายใหญ่ที่สุด
แล้วก็ไม่มีใครใหญ่ไปกว่า Nvidia อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
แปลว่าถึงแม้จะเป็นแค่การทดสอบไม่ใช่สัญญาซื้อขายจริง ๆ แต่การที่ Nvidia บอกปัดก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าเทคโนโลยีของ Intel ยังไม่ดีพอ
ถูกต้องค่ะ มันเป็นการสั่นคลอนความเชื่อมั่นของนักลงทุนอย่างรุนแรงเลย แม้ Intel จะออกมาบอกว่าเป็นแค่การหยุดชั่วคราว แต่ตลาดก็ตีความไปแล้วว่า แผนการฟื้นฟูธุรกิจของ Intel อาจจะไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด
พอฝั่งฮาร์ดแวร์เจอความท้าทายแบบนี้ ตัดภาพมาที่ฝั่งซอฟต์แวร์ ก็นึกว่าจะสบาย แต่ก็ไม่เลย ผมเห็นบทวิเคราะห์จาก Bloomberg บอกว่าบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่อย่าง Adobe ServiceNow หรือ Salesforce เอง ก็กำลังเจอปัญหาในการเปลี่ยนฟีเจอร์ AI ที่พัฒนาขึ้นมาให้กลายเป็นรายได้จริง ๆ แถมยังเจอการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นเรื่อย ๆ อีก
ประเด็นนี้คือสิ่งที่ดิฉันเรียกว่าช่วงเวลาแห่งการพิสูจน์ หรือ the show me the money moment of AI ค่ะ
Show me the money.
ใช่ค่ะ ปีที่แล้วแค่บริษัทประกาศว่าจะทำโปรเจกต์ AI หุ้นก็พุ่งแล้ว แต่วันนี้นักลงทุนสถาบันเริ่มตั้งคำถามที่จี้ใจดำมากขึ้นว่า เงินมหาศาลที่พวกคุณทุ่มลงไปกับการพัฒนา AI เนี่ย มันสร้างผลตอบแทนกลับมาเป็นรูปธรรมได้เท่าไหร่
อ๋อ คือดู ROI กันแล้ว
ใช่ค่ะ Return on Investment นั่นเอง พวกเขาไม่ได้ตื่นเต้นกับคำโฆษณาสวยหรูอีกต่อไปแล้ว แต่ต้องการเห็นว่า AI มันช่วยเพิ่มยอดขาย หรือลดต้นทุนได้อย่างไร ซึ่งหลายบริษัทยังให้คำตอบที่น่าพอใจไม่ได้
มันเหมือนยุค .com เลยนะครับ ที่ช่วงแรกทุกคนตื่นเต้นกับจำนวน eyeballs หรือคนเข้าเว็บ แต่สุดท้ายตลาดก็กลับมาถามคำถามเดิมๆว่า แล้วรายได้มาจากไหน ตอนนี้ AI ก็คงกำลังอยู่ในช่วงเวลานั้น
เทียบได้เห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แล้วแรงกดดันเรื่องการพิสูจน์ตัวเองนี่แหละค่ะ ที่กำลังสะท้อนออกมาให้เห็นในการเคลื่อนไหวของหุ้นรายตัวที่เราจะคุยกันต่อไป
โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องราวของหุ้นแต่ละตัวที่มีความเคลื่อนไหวโดดเด่นในวันนี้กันดีกว่า เริ่มที่ไนกี้ก่อนเลย วันนี้หุ้นบวกแรงถึง 4.6%หลังจากมีข่าวว่าทิมคุก CEO ของ Apple เข้าไปซื้อหุ้นมูลค่าเกือบ 3 ล้านดอลลาร์
ข่าวนี้มันมีนัยยะมากกว่าแค่คนดังซื้อหุ้นนะคะ ต้องไม่ลืมว่าทิมคุกนั่งอยู่ในบอร์ดบริหารของไนกี้มาเกือบ 20 ปีแล้ว
โอ้ นานมาก
เขาเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในบริษัทนี้ และการที่เขาตัดสินใจควักเงินส่วนตัวเข้าซื้อหุ้นในจังหวะที่ราคาหุ้นไนกี้ตกต่ำลงมากกว่า 20%ในปีนี้ มันคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมากค่ะ
สัญญาณที่ว่าคืออะไรครับ
มันคือสัญญาณจากคนที่อาจจะเข้าใจเรื่องแบรนด์ดีที่สุดในโลก ว่าเขายังเชื่อมั่นในพลังของแบรนด์ไนกี้อย่างเต็มเปี่ยม เขาคงมองว่าปัญหาที่ไนกี้กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ เป็นปัญหาด้านการดำเนินงานที่แก้ไขได้ ไม่ใช่ปัญหาที่แก่นของแบรนด์
อืม น่าคิดมากครับ ตัวต่อไปที่พุ่งแรงยิ่งกว่าคือ Dynavax ที่บวกไปเกือบ 40%ในวันเดียว อันนี้ชัดเจนว่ามาจากข่าวการซื้อกิจการ
ใช่ค่ะ ซาโนฟี บริษัทยายักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศส ประกาศเข้าซื้อกิจการด้วยมูลค่า 2.2 พันล้านดอลลาร์ นี่เป็นกลยุทธ์คลาสสิกของบริษัทยาขนาดใหญ่เลย คือแทนที่จะพัฒนาเองทั้งหมด ก็ใช้วิธีซื้อบริษัทเล็กที่มีเทคโนโลยีหรือยาที่มีศักยภาพเข้ามาเสริมทัพ
อือหือ
ในกรณีนี้ซาโนฟีได้ทั้งวัคซีนไวรัสตับอักเสบ B ของ Dynavax และที่สำคัญคือได้สิทธิ์ในวัคซีนโรคงูสวัดตัวใหม่ที่กำลังพัฒนาอยู่ ซึ่งตลาดยามองว่ามีโอกาสเป็น blockbuster drug หรือยาที่ทำรายได้ถล่มทลายได้เลยค่ะ
อือหือ
แล้วกรณีของ UiPath ที่บวกขึ้นมา 5%ล่ะครับ อันนี้ดูเหมือนจะไม่ได้มีข่าวใหญ่โตอะไร ตัวนี้กำลังจะถูกนำเข้าไปคำนวณในดัชนี S&P Mid Cap 400
อ๋อครับ
การถูกเพิ่มเข้าไปในดัชนีสำคัญแบบนี้ มันเหมือนกับการเลื่อนชั้นของบริษัทจากหุ้นเทคโนโลยี ที่คนมองว่ายังมีความเสี่ยงสูง กลายเป็นหุ้นขนาดกลางที่ได้รับการยอมรับมากขึ้น และที่สำคัญในทางปฏิบัติก็คือ กองทุนรวมและ ETF ต่างๆ ที่ลงทุนล้อตามดัชนี S&P Mid Cap 400 ก็จำเป็นจะต้องเข้ามาซื้อหุ้นพาสเพื่อปรับพอร์ตของตัวเอง มันเลยสร้างแรงซื้อเข้ามาโดยอัตโนมัติค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สุดท้ายในกลุ่มนี้มาที่หุ้นขวัญใจมหาชนอย่างเทสลากันบ้าง วันนี้มีข่าวใหม่ว่าหน่วยงานความปลอดภัยบนทางหลวงของสหรัฐ หรือ NHTSA กำลังเริ่มการสอบสวนรอบใหม่เกี่ยวกับที่จับประตูของรถรุ่น Model 3 ซึ่งปัญหานี้ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเชิงกายภาพ แก้ด้วยการอัปเดตซอฟต์แวร์เหมือนเคยไม่ได้
เรื่องนี้สะท้อนความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของเทสลาในปี 2026 ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คือความขัดแย้งระหว่างเรื่องเล่าหรือ narrative กับความเป็นจริงหรือ reality
อืม
ในด้านหนึ่งเทสลามีมูลค่าตลาดมหาศาลที่ถูกสร้างขึ้นมาจากเรื่องเล่าแห่งอนาคต ทั้งเรื่อง Robo-Taxi หุ่นยนต์ Optimus และ AI แต่ในความเป็นจริงบริษัทก็ยังต้องเจอกับปัญหาพื้นฐานแบบเดิมๆ อย่างการผลิตรถยนต์ การควบคุมคุณภาพ และตอนนี้ก็ต้องมารับมือกับยอดขายและกำไรที่เริ่มชะลอตัวลง
แล้วฝั่ง Robo Taxi ที่เพิ่งได้รับอนุมัติในออสตินล่ะครับ พอจะเป็นความหวังได้ไหม
ก็เป็นก้าวสำคัญค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ายังตามหลังคู่แข่งอย่าง Waymo ของ Google อยู่หลายก้าวเลย ในขณะที่ธุรกิจที่หลายคนอาจจะมองข้าม อย่างธุรกิจพลังงานของเทสลากลับกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วมาก ปี 2026 จึงเป็นปีที่น่าจับตาว่าเทสลาจะสามารถแก้ปัญหาในธุรกิจหลักพร้อม ๆ กับผลักดันธุรกิจใหม่ ให้เติบโตจนสามารถมาทดแทนเรื่องเล่าเดิมได้สำเร็จหรือไม่ค่ะ
พอพูดถึงสินทรัพย์ที่ขับเคลื่อนด้วยเรื่องเล่าและความเชื่อมั่น ก็คงไม่มีอะไรเกินโลกของคริปโตเคอเรนซีอีกแล้ว ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตตัวตนเลยนะครับ ปีนี้เราเห็นบิตคอยน์พุ่งไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่
826,000 ดอลลาร์ แต่ก็ยืนไม่อยู่ ตอนนี้ก็กลับมาแถวๆ 87,400 ดอลลาร์
สิ่งที่น่าสนใจที่สุดในตลาดคริปโตตอนนี้คือความแตกต่างสุดขั้วของมุมมองระหว่างนักลงทุน 2 กลุ่มค่ะ ดิฉันขอยกคำพูดของแมตต์ฮิวเกนจาก Bitwise มาเลย เขาบอกว่าบรรยากาศของนักลงทุนรายย่อยนั้นย่ำแย่มาก ในขณะที่นักลงทุนสถาบันกลับมีมุมมองที่เป็นบวกอย่างไม่ลดละค่ะ
โอ้โห
มันเป็นภาพที่contrast กันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ในเมื่อราคามันก็ไม่ได้ไปไหน ทำไมนักลงทุนสถาบันถึงยังมองบวกอยู่
เพราะพวกเขามองคนละ time frame กันค่ะ นักลงทุนรายย่อยอาจจะเข้ามาเพราะหวังรวยเร็วในช่วงตลาดกระทิ่ง แต่พอมันไม่เป็นอย่างนั้นก็เริ่มถอดใจ ในขณะที่นักลงทุนสถาบันกำลังมองเห็นโครงสร้างพื้นฐานที่ค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นมาอย่างแข็งแกร่ง
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ซึ่งดีต่อสินทรัพย์เสี่ยง การที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่อย่าง Morgan Stanley และ Merrill Lynch เริ่มให้บริการคริปโต ETF กับลูกค้าของพวกเขาแล้วจริง ๆ จัง ๆ และที่สำคัญคือแนวคิดที่มองว่า Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำหรับป้องกันความเสี่ยงจากหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงขึ้นทั่วโลกในระยะยาวค่ะ
แล้วเทรนด์เรื่อง tokenization หรือการแปลงสินทรัพย์จริงให้เป็นดิจิทัลที่ได้ยินบ่อยๆล่ะครับ มันจะมาเปลี่ยนเกมได้จริงไหม
นี่อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าที่หลายคนคิดอีกนะคะ Tokenization คือการนำสินทรัพย์ในโลกจริง อย่างหุ้น พันธบัตร หรืออสังหาริมทรัพย์มาสร้างเป็นโทเค็นบนบล็อกเชน ซึ่งมันมีศักยภาพที่จะปฏิวัติวงการการเงินได้เลย เพราะมันช่วยเพิ่มสภาพคล่องและลดต้นทุนได้อย่างมหาศาล การที่เราเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง BlackRock ผู้จัดการสินทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ออกมาประกาศเลยว่า tokenization คือหนึ่งในกลยุทธ์หลักขององค์กร
โอ้โห BlackRock เลยนะ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของวงการคริปโตอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือทิศทางที่สถาบันการเงินระดับโลกกำลังมุ่งไป
โอเคครับ แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้มันหมายความว่ายังไง ตลาดปิดท้ายปีด้วยตัวเลขที่สวยหรูทำสถิติใหม่ เหมือนจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่พอเราเจาะลึกลงไป กลับเต็มไปด้วยความซับซ้อนและความไม่แน่นอน ทั้งทิศทางของเฟดที่ยังคลุมเครือ การปฏิวัติของ AI ที่มีทั้งผู้ชนะและผู้ที่กำลังดิ้นรนหาทางทำกำไร ไปจนถึงความท้าทายพื้นฐานที่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเทสลาต้องเผชิญ
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าความเรียบง่ายได้จบลงแล้ว จากนี้ไปการลงทุนจะต้องการการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งกว่าเดิม และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่มาจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่เราดูกันวันนี้ค่ะ บทวิเคราะห์ชิ้นนั้นมองว่าในปี 2026 เราอาจจะได้เห็นการหมุนเวียนของเงินลงทุนครั้งใหญ่ จากกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีที่สร้าง AI ไปยังกลุ่มบริษัทในเศรษฐกิจดั้งเดิมที่ใช้ AI ค่ะ
น่าสนใจมากครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
เพราะประโยชน์ที่แท้จริงของ AI ในแง่ของการเพิ่มประสิทธิภาพและลดต้นทุน มันกำลังจะเริ่มส่งผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรมกับธุรกิจดั้งเดิมอย่างธนาคาร โรงพยาบาลหรือบริษัทขนส่ง ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดมากสำหรับปีหน้าว่า โอกาสการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุค AI อาจจะไม่ได้อยู่ที่บริษัทที่สร้างเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุด แต่อาจจะอยู่ที่บริษัทในเศรษฐกิจยุคเก่า ที่สามารถนำเทคโนโลยีนั้นมาปรับใช้เพื่อแก้ปัญหาและสร้างมูลค่าได้ดีที่สุดก็เป็นได้
เหมือนกับในยุคตื่นทอง
ใช่เลยค่ะ ที่คนที่รวยที่สุดไม่ใช่คนที่ขุดทองเจอ แต่เป็นคนที่ขายพลั่วกับกางเกงยีนส์ให้กับคนขุดทองนั่นเองค่ะ
เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ